โอเค การออกจากสมองแล้วก็มาเขียนร่างรามเธอน่ารักในทุกๆส่วนจะทรงผมหรือหน้าตาตอนเธอมองหน้าทำให้ผมเขินจนบ้าตายอยากให้เธออยู่ข้างผมไม่อยากให้ไปข้างใครเธอเป็นแสงที่เจิดจรัสในวันที่ฟ้าค่อนข้างมืดเธอเป็น safe zone ให้ผมได้พักก่อนที่จะพยุงร่างขึ้น มองไอ้คำว่ารักเป็นสิ่งน่าจำและน่าเชื่อเธอเป็นยาบ่องวันที่แดดแรงช่วยทำให้ผมหายหน้ามืดไม่อยากจะตื่นตอนดึกใจผมอยากเจอจะมองท้องฟ้าหรือว่าถนนมันก็จะเห็นภาพของเธอ อยากขอบคุณโชคเทวดาที่ให้เจอที่ผมงอแงผมก็ขอโทษคืออยากจะอยู่ใกล้ๆเธอ ผมกลายเป็นเด็กสิบสี่อีกครั้งรักของเราจะนานผมอ้อนเธอเหมือนกับลูกแมวหวังว่าคุณคงจะไม่รำคาญคุณไม่ต้องเป็นคนที่ลำบากผมเองจะเป็นคนที่ทำงานแค่คอยดูแลปกปักความรักไม่ให้อะไรมาทำแก้มเธอนุ่มเหมือนซาลาเปาเธอชอบผู้ชายตาสละอีตอนแรกก็ชอบเธอแค่เบาๆตอนนี้มันเพิ่มมากขึ้นไปอีกผมเลยมาจัดระบายเขียนเป็นเพลงรักอยู่ข้างในบีทบางทีผมเองไม่ก็ละอายได้โปรดเธอมองข้ามมันไปสิบางทีผมก็ไม่น่ารักเขียนแต่เพลงด่าเพลงนี้ผมเขียนความน่ารักลงเข้าบรรยายเต็มกระดาษ
แก้มมันพัง
หมึกผมเอามาเติมก็พูดว่ารักได้เต็มปากยืนยันว่าอยากจะเจอแต่เธอต่อให้ต้องฝืนจนเอ็นขาดจับมือไปกับผมสิ โคตรจะหลงกินติดจมูกและเอาไปฝันตอนขับรถบนถนนกีดรักโรอับไม่หวานแต่จะไม่ทำไม่ขมอีกตอนนี้โค้ชได้มาลงสนามพอโดนเจ้าหญิงตกผมติด ผมยอมทุกอย่างอะไรก็ยอมเธอไม่รักผมคงไม่ยอมลืมอดีตทิ้งไว้ข้างหลังแฟนเก่ากี่คนผมจะไม่มองกอดกับเธอไม่หลับไม่นอนคนนี้ผมก็จองรบกวนไปบอกแม่เธอหน่อยว่าลูกของเราจะผ่านกี่เรื่องไม่มีปัญหาเธอดันมาตอบในทุกคำถามเธอทำให้ผมได้มีชีวิตเพื่อนๆเราเองก็คงจะขำในอนาคตจะมีภาพของเธอคู่กับฉันถ้าเกิดว่าไม่มีรายผิดแผนความสุขคงมากกว่าอยู่ในฝันจ้ะคงใช่แน่ชอบคุณมากมายจากคำว่าชอบมันกลายเป็นรักเธอเข้ามาปัดเรื่องเศร้าไป
จะรักแน่นอน
คงจะถูกเวลาที่เราสองคนมาเข้าใจหรืออาจลิขิตกำหนดชะตาผมเลยพูดมันจากข้างใน แต่งเป็นร้อยเพลงผมว่าน้อยเกินมีดวงดาวมากมายที่มันได้ร่ายร้องเธอขอโทษที่ผมชิวผมแค่พันจอยเติมโลกมันดูสดใสก็คงไม่พ้นเพราะเธอชีวิตเธอสวยแต่ว่าผมเองก็จนมากขอบคุณที่เลือกจะไปกับผมจะให้เลิกลาก็คงยาก ตาเธอเปล่งประกายรู้ไหมจะทำคนเป็นบ้าถ้าเกิดเป็นเธอผมยอมทุกอย่างถ้าไม่ได้คุณผมคงพลาดนะขอแค่ได้สนิทตัวชิดแนบใกล้เธอเธอไม่ต้องให้อะไรฉันขอแค่เราได้เจอถึงผมขี้หึงแต่ขาดเธอไม่ได้เลยชีวิตมันคงจะเศร้าไปขอร้องได้โปรดอย่าไล่เลย
Okay.
Yeah.